ဂီၤလၢအဂ့ၤ สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่สวนของคุณป้าอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันพักผ่อนชิลๆ นะคะ เราจะมาฝากท้องที่นี่กันค่ะทุกคน တၢ်ဂီၤညါဟဲလၢမုၢ်ဂၤဟံၣ်နီၤ, ပကဟဲအီၣ်မ့ၤဒီးမုၢ်ဂၤနီၤ, မုၢ်ဂၤကဖီပမုၢ်တလဲၣ် နကွၢ်စမးဒီးအံၤ ဂ့ၤဘၣ်ဂ့ၤကဲ ဟဲကမိၢ်ဟဲဒၢးထံလံ, လၢဟံၣ်ထံတအိၣ်ဘၣ်, ဘၣ်ဟဲဒၢးထံယံာ်မး, တမုၢ်ဂၤမၤမုၢ်တလဲၣ်, ဟါ, နမၤမုၢ်တလဲၣ်အီၤ,
တၢ်တီညၣ်န့ၣ်,
တၢ်တီညၣ်ဖျီ, มีเนื้อ တၢ်တီ တၢ်တီန့ၣ် မ့ၢ်မုၢ်ဝီယၤ <laughs> จะทำเมนู น่าจะเนื้อวัวนะคะ นี่ทุกคน เซอร์เบะ เซอร์เบะ เซอร์เบะก็คือกินกับหมากอะค่ะ คนกะเหรี่ยงจะตัดนิดนึงแล้วก็ใส่หมากใส่พลูประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่รัฐกะเหรี่ยงอะหากินยาก เขาจะไม่มีแบบนี้ เขาจะกินแต่ใบพลูแล้วก็หมากแล้วก็ปูนขาวนะคะ แต่ว่าคนกะเหรี่ยงที่นี่เขาจะกินกับเปลือกไม้ชนิดนี้ด้วยนะคะ น้องแดงเคยรู้จักชื่อนะ แต่ว่าลืมไปแล้วว่าชื่ออะไร เซอร์เบะ เซอร์เบะ တအီၣ်ကွံာ်လၢပျၢၤလၢဃါနီၤ. นี่ทุกคน วันนี้เรามีเมนูอร่อยอร่อย เมนูเด็ดๆ นะคะ เนื้อวัวคุณป้าจะทำให้กินค่ะ วันหยุดก็มาทำกิน <laughs> ช่วยกันทำนะคะ นี่มีนี่ด้วย ของว่างนะคะ คุณป้ามาเสริมให้นะ นึ่งฟักทองไว้ หนังวัวนะคะ สร้างเมาดีเหรอโม มันก็ลวงอะ ลือลือลือ พันแรกมา ลวกไว้เขากัง เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเขาทำเมนูอะไรกินกันนะ น่ากิน น่ากิน นี่แม่เอามาตากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ โลจั่วละออพี่เนาะ คือตากให้แห้งนิดนึงค่ะ ก็คุณป้าเขาล้างไว้นะ มันมีน้ำเยอะอยู่ တၢ်အီၣ်ကွံာ် တၢ်အီၣ်ကွံာ် ကျီၢ်ဘ့ၣ် ကျီၢ်ဘ့ၣ် တလီၤမုၢ်ဆါအံသၣ်နီၤ, တမုၢ်ဆါအံသၣ်ကွံာ်ကွံာ် နမူနမူ တလီၤစ့အ့ဆွဲ ဖီတဟဲပကညီပကီလၢမလဲၣ် အကဖု ယိမး
เครื่องใน
เครื่องใน <laughs> အမံၤအိၣ်တဝဲတစး အကဖု အကဖုခဲကွံာ်မး နကဲၣ်အီၣ်မတၤန့ၣ်နီၤ တၢ်အီၣ်ကွံာ် တၢ်အီၣ်ကွံာ် တလီၤတနမူရရ နမူနဆှီနဝဲစကဲး น่าจะดีไงที่ช่วยเกิดมากเนาะ ตั้งแต่เธอนอนดูดิ เนาะ น้องหมายังไม่ตื่นสักตัวเลยค่ะ นี่นอนกันสามตัว เพราะว่าเพิ่งกินอิ่มนะคะ เดี๋ยวให้ตื่น ไม่นิ่งแน่นอน ดูคือบอกใครไม่มาแต่ออกวิ่งหมด ก็มุมเนาะ แต่เอาเดี๋ยวนะ ดูคือบอก น้องไม่ต้องหวิชอลี่ เอามาที่นี่เลยค่ะ ดูคือบอกหวิพ่อมั่วเนี่ยพอทอดแล้ว ดูคือบอกแต่พ่อมั่วเนี่ยหวิสตะ น้องแดงได้ฟักทองกลับนะคะ คุณป้าบอกว่าคุณป้าไม่ชอบกินไม่อร่อย อร่อยจะตายเนี่ย น้องแดงจะเอากลับบ้าน ทำอาหารกิน ตั้งหม้อเลยนะคะ แม่ก็ตั้งหม้อไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป ตะไคร้เสเชยนะคะ เสเชยก็คือ มันจะเรียกหมด ค่ะ <laughs> ข่าตะไคร้นะคะ ควายคือวินิติลอมุซ่าเนาะ พอแห้งแล้วใส่พริกได้เลยนะคะ กลิ่นหอมมาก น้องหมายังไม่ตื่นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นตรงนี้ อ๋อ วันนี้ก็คือแค่เตรียมไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าจะย่างไว้แล้วก็เก็บไว้ ไว้ทำแบบแกงบอนอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือแม่ก็เอาหนังวัวนะคะ มาใส่ในหม้อแล้วค่ะ ลวกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณป้าเขาก็จะคอยขูดนะคะ ทำทีละชิ้นค่ะ เพราะว่าทีเดียวเนี่ยคือมันเอาขนออกไม่ทันอะนะคะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศการทำหนังวัวของเรานะคะ โอ๊ย โอ๊ย ว่ากรอบบินเนาะ มะพร้าวกรอบบิ เอาขนออก ขูดขนออกแบบนี้เสร็จก็เก็บ แล้วก็โม่บากาทีเดียว แล้วก็ต้องมาย่างไฟ ย่างไฟ แล้วก็เก็บไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานเลย แล้วก็จะเอามาแกงใส่แกงบอนก็ได้ ต้มยำก็ได้ ปลาทอดเสียจ้ะหมอ ทอดกินก็ได้นะคะ เออ ล็อกเกอร์ มากะปิกะปิ รอบนี้ใส่สองชิ้นนะคะ มีแม่กับคุณป้าช่วยขูดเนาะ ต้องขูดตอนที่มันร้อนๆ นะคะ มันจะออกง่าย ดูกินที่พัดไรอะเด้อ มาราคายลอกแกนเลยกะ ขูดหนังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่นานมาก ช่วยกันสองคนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเอามาย่างไฟแบบนี้นะคะ ใส่ตะแกรงแล้วก็ย่างไว้เลย ทำอะไรปาไปเกือบจะครึ่งวันแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูน้องหมายังไม่ยอมตื่นจ้ะ วันนี้ไม่ซนเลยนะคะ หลับทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ สามพี่น้องเนี่ย ย่างแป๊บเดียวเองนะคะทุกคนค่ะ นี่ประมาณนี้ ก็เสร็จแล้ว เมื่อเขาแบบพากันเองอะ อ๋อ แล้วก็ต้องล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆ ย่างไปค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดนะคะ ปะไม่คลอยไปได้ปะแบบผ้าเก็บผ้า ปอใส่ผ้ายีน้ำมันเหรอ ก็คือย่างแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาไปล้างแล้วก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นก็สามารถเก็บไว้กินได้เป็นปีเลย เมื่อมาพัดตู้เย็นปุถุพาเหรอ อ๋อ พัดช่องฟรีซ ปูไว้ในช่องฟรีซนะคะ ต่อไปมาดูแกงอ่อมของเรานะคะ หอมได้ที่มากๆ แล้วก็เติมเลือดลงไปค่ะ นี่ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้กินหรือเปล่าเนี่ย น้องแดงมีธุระต้องไปทำต่อแล้วนะคะเนี่ย นะคือหรอหมู เราเติม โอ้เลย ปอได้เสร็จได้ไงหมอ
Asenya. Tidak asing.
จะเจอพอเดี๋ยวอ๋อแหละ
โอ้ย เดี๋ยวพอคือพอเกียนได้ แล้วมองมือนะ อันนั้นคือมันจะแบบเก็บปูมาได้ อย่าไปยอมใครเด็ดที่ข้าที่คืองานเราก็จะ
ร้อนมาก ช่วยช่วยแกะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ป้า
แล้วพี่ตา เก่งเนาะ
ได้มาหมูชูๆเนี่ยก็
แต่รู้กันเนาะ
มาก็เยอะก็เยอะบ้านเลยมันยังชูๆสุดพี่เลยช่วย
มันจะกูเลยซ้อน แต่มีคิดว่า มาทำที่ปากเขาจะ แค่รู้แต่นั่นแหละ
เออ บัมแม่ มาหมูชูพอมอยอ่ะ
อันไหนคะชู ขึ้นแม่อ่อนเลย
แต่ดูออกแล้วค่ะซื้อแล้ว
แกมันขึ้นดูแล้ว
เออ เย็น
มันเก็บปูเนี่ย แต่ว่าเขาดูเนาะ
ใช่ไหม กล้วย คุณป้าล้างเสร็จแล้วก็เอามาต้มแบบนี้นะคะ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้าย ต้มไว้สักพักก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ นี่เป็นวิธีการขูดหนังวัวของเราเนาะ ของชาวกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิม လဲအီၣ်ကျီၢ်ဘ့ၣ်ဝံၤလံနီၤ ပကလဲၤဃုတၢ်နၢမူဆံးကဲး တလၢလၢ တၢ်စူၤပူၤ ไปหาผักชีฝรั่งหน่อยนะคะ จะมาใส่ในแกงอ่อม จะลองนี่ พี่ว่าโม อยู่ตรงนี้เองนะคะ โอ้ พี่เตอร์ค่ะ อยู่ขึ้นบาทดิ <laughs> อยู่ขึ้นบาทดิ มีอะไร เออ มีอะ ปูก็ลา ปูก็ลา เออ
แม่ยาลูนี่เนี่ย
อะไร
แต่พอก่อนที่เนี่ย
มันนี่ก็ทำกันเลย
นี่เรียบร้อยนี่
อี ขึ้นมาเอ สมาระแรกเนี่ยไปบ้านแล้ว ได้เวลาน้องแดงกินข้าวแล้วนะคะ ขอกินก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต้องไปนะคะ วันนี้มีน้ำพริกทอนาอือด้วยนะคะ แล้วก็มีแกงอ่อมที่ทำนะ คือก็ยังอยู่บนเตาอะค่ะ เอาให้มันแบบเปื่อยๆ แต่ว่าน้องแดงไม่มีเวลารอแล้วนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนเลย อ๋อ ดอกกล้วย อร่อย นี่ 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 อร่อยค่ะ พี่ว่ามันต่อนะ บ่ออกเข้าใจ ไม่ออกเข้าใจก็บึ้งเลยที่แกดิ มุทูนี่ อยู่จ้ะ เดี๋ยวกูไปค่ะ ปันเขาตัวคนอื่นเคยบุกนะ อร่อยมากเลยค่ะ ให้อ่อนได้เล่นเมื่อเก็บบดอ่ะ อ่ะ กูเล่นฮะ อ่อนแล้วปัดเดินฮะ อ่อนแล้วปัดตาที เออเนาะ ไอ้เกี่ยวแล้วก็จ้าเดินดูเลยปะ น้องแดงกินข้าวเสร็จแล้วก็อิ่มอร่อยมากๆ แล้วทุกคนค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว แต่ว่าก่อนกลับก็พาชมอาหารของเราต่อสักนิดนะคะ ก็คือก็ยังอยู่บนเตาแหละ แต่ว่าน้องแดงต้องกลับบ้านแล้ว คุณป้าก็เฝ้าไปเรื่อยๆ นะคะ ส่วนแม่ก็กลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ได้เวลาน้องแดงกลับไปทำงานต่อแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้น้องแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ